สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีมีนทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปพิเศษในหัวข้ออิทธิพลของการยกตัวของดาวใหญ่ทั้งสามดวง ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติไหมที่จะมีการยกตัวในลักษณะนี้ไม่ปกติแล้วปีนี้ชาวราศีมีนนะครับจะต้องร้องขอชีวิต ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับมุมด้านล่างของซ้อมี คิว อาร์ Code อยู่ ท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องของซ้ออยากให้ค่าน้ำร้อนน้ำชาค่ากาแฟสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้จะมากจะน้อยไม่ว่ากันแล้วใครที่ส่ง Super Thanks มาให้ซ้อแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ แล้วก็ช่องทางด้านล่างนะครับเป็นช่องทางติดต่อส่วนตัวของซ้อนะครับท่านใดที่อยากจะพูดคุยหรืออยากจะถามไถ่ว่าเฮ้ยชาวราศีมีนเนี่ยจะร้องขอชีวิตจริงไหมปีนี้แล้วมันจะดีหรือเปล่าดาวพฤหัสทำมุมแบบนี้นะครับดาวราหูจากไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับชีวิตจะเลิศหรูอลังการงานสร้างหรือยัง สามารถทักทายเข้ามาได้มีค่าครูอ่ะไปดูกันก่อนนะครับทีนี้เปิดหัวมาให้มันดูน่าตกใจเล่นๆเฉยๆว่าชาวราศีมีนนั้นจะร้องขอชีวิตแต่การร้องขอชีวิตของชาวราศีมีนนั้นอยู่ในช่วงสั้นๆครับตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษอ่ะโทษทีสิบเก้าพฤษภาคมจนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมกี่เดือนมาไล่กันดูไหมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็แค่สี่เดือนเอง นะฮะแค่สี่เดือนที่ชาวราศีมีนจะร้องขอชีวิตแต่การร้องขอชีวิตของชาวราศีมีนรอบนี้มาพร้อมกับความสำเร็จของชีวิตครับ นะหมายความว่ายังไงร้องขอชีวิตแต่ได้ความสำเร็จแก่ชะตาชีวิตหมายว่าชาวราศีมีนจะมีความเหน็ดความเหนื่อยความกุ้มความเครียดความเหนื่อยความท้อ ความวุ่นวายในการทำงาน แต่จะประสบความสำเร็จด้วยดีด้วยดาวเจ้าเรือนตนได้องค์เกณฑ์แก่ชะตาตน เฮ้ย มันจะดีได้ยังไงดาวดาวเจ้าเรือนตนเป็นปะแก่ชะตา ไอ้หมอดูบ้าไม่เห็นเหรอเห็นแต่ซ้อมไม่ได้ให้น้ำหนักกับคำว่าเป็นประเลยนะครับดาวเจ้าเรือนตนนั้นยังมีสถานะอีกสถานะหนึ่งคืออุจจาวิราชครับ ความที่จะเป็นอุดไง แล้วในช่วงปลายปีก็เป็นอุดไง แล้วชาวราศีมีนจะไม่ดีได้ยังไง แถมดาวราหูดาวแห่งความหวนเว้อความอึนความนอยความมโนความฟุ้งซ่าน ความหวนเว้อและฝันกลางวันนั้นได้จางหายไปจากดวงชะตาของชาวราศีมีน ก็เป็นผลดีนะครับ ชาวราศีมีนท่านใดที่ในช่วงที่ผ่านมาตกงานหางานไม่ได้สักที หรือได้งานแล้วไม่ถูกใจอดทนอีกนิดนึงครับ การงานและความสำเร็จของชาวราศีมีนนั้นจะเวอร์วังอลังการด้วยดาวเจ้าเรือนตนนั้นได้องค์เกณฑ์แก่ชะตาตน ถึงมันจะแค่สี่เดือนกว่าๆนะครับแต่จากเดือนพฤษภาคมมันก็ทำมุมและองศาที่ดีตลอดทั้งปี ฉะนั้นก็หมายว่าชาวราศีมีนก็จะได้รับอานิสงส์ที่ดีโดยเฉพาะใครที่มีอาทิตย์อยู่ที่เรือนมีนต้องบอกอย่างนี้นิดนึงนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวดาวเสาร์โคจรมามันได้ดาวอสิธาตุของธาตุไฟ นะในเรือนธาตุดินนะถึงจะเป็นดินแตกระแหงแห่งความเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างไรเสียเหน็ดเหนื่อยแล้วได้เงินเหน็ดเหนื่อยแล้วสำเร็จเหน็ดเหนื่อยแล้วได้ดีก็ไม่เป็นไรครับงานจะหนักงานจะโหดงานจะหินก็ช่างหัวมันจะอดหลับอดนอนก็ช่างหัวมันบอกได้เลยนะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนนะครับการอดหลับอดนอนโดยเฉพาะแม่ค้าแม่ขายที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายเดี๋ยวต้องมาไลฟ์สดกันแบบโอ้โหข้ามวันข้ามคืนนะครับมีคนส่งติ๊กเกอร์ให้มีคนส่งของขวัญให้มีคนส่ง gift voucher ให้ ดีใจด้วยครับนะฮะครับสำหรับชาวราศีมีนทุกท่านที่เป็น ชาวต้องบอกงี้นิดนึงชาวโซเชียลแล้วกันนะครับจะได้อานิสงส์ที่ดีนะครับโอ้โหไลฟ์สดกันข้ามวันข้ามคืนหรือแม้แต่แม่ค้านะครับอาจจะต้องแพ็คข้าวแพ็คของนะฮะโอ้โหอดตาหลับขับตานอนนะฮะตีสองตีสามยังแพ็คของไม่เสร็จเลยมันขายดีเบอร์นั้นแหละ บอกได้เลยนะมันขายดีเบอร์นั้นถึงจะเป็นช่วงสั้นๆแต่มันขายดีเบอร์นั้นน่ะ เมื่อมันขายดีเบอร์นั้นมันก็มันมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนตื่นเช้ามาก็ต้องตื่นแต่เช้าเอาสินค้าไปส่งกับ ระบบโลจิสติกต่างๆอีกนะแล้วก็รอรับเงิน แบบเว่อร์ๆเลยนะ มันจะเป็นอานิสงส์ของชาวราศีมีนที่จะต้องเหนื่อยไหมท้อไหม อดหลับอดนอนไหมเครียดไหม เมื่อยไหมโดนแน่นอนทุก step ครับบอกได้เลยแต่ด้วยดวงดาวนั้นก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาตนนะจริงๆชาวราศีมีนซอก็อยากจะให้คำว่าได้โชคใหญ่ในชันษาแต่ด้วยว่าองศาและการเดินนั้นวิกลคติในดวงชะตาตนฉะนั้นชาวราศีมีนจะไปคาดหวังในเรื่องของโชคลาภไม่ได้ครับ สิ่งเดียวที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณนะครับลาภผลใดๆที่จะพึงมีพึงได้แก่ดวงชะตาตนเกิดจากการทำมาหากินของชาวราศีมีนครับ บอกได้เลยนะเหนื่อยแน่กุ้มแน่ท้อแน่ นะเพราะดวงดาวนี้มันเป็นดวงดาวที่แบบมันทายได้หลากอารมณ์ นะครับแล้วถ้าซวยถึงซวยที่สุดนะซอใช้คำ worst case แล้วกัน ถ้าซวยถึงซวยที่สุดก็จะเป็นในเรื่องของการดีเลย์ด้วยเช่นความสำเร็จมันจะ เราทำไปสิบวันยี่สิบวันถึงจะเห็นความสำเร็จทำไปเดือนสองเดือนสามเดือนถึงจะเห็นความสำเร็จมันไม่ใช่ทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้เห็นมันไม่ใช่นี่คือดาวดีเลย์ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนแต่อย่างไรเสียดาวเจ้าเรือนตนก็มีกำลังเป็นอุจจาวิราชและมีกำลังเป็นอุดในช่วงปลายปีแก่ดวงชะตาตนตีโกณร่วมธาตุกับดาวอาทิตย์ในชะตาในช่วงปลายปีก็เป็นคุณกับดวงชะตาในเรื่องของการทำมาหากิน ถึงอาทิตย์จะมาจากเรือนอริในดวงชะตาอย่างไรก็ตามก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตาฉะนั้นชาวราศีมีนซ้อให้น้ำหนักกับคนที่มีลัคนาอยู่ที่เรือนราศีมีนมากกว่า ฉะนั้นชาวราศีมีนท่านใดนะครับที่ห่อเหี่ยวใจที่กัดกุ้มใจในเรื่องของการงานทำงานแล้วไม่แฮปปี้เพื่อนร่วมงานไม่ดีหรือได้หัวหน้างานคอยจ้องจับผิด บอกได้เลยนะครับหลังจากดาวใหญ่ยกตัวในเดือนพฤษภาคมอารมณ์เหล่านี้จะหายไป จะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมีความภาคเพียรในการทำมาหากินแล้ว อุปสรรคนั้น จะเหลือแค่ความเหนื่อย ความยุ่งยาก ความลำบาก แต่ความสำเร็จรออยู่ลาภผลใดๆก็จะพึงมีพึงได้แก่ดวงชะตาแก่ชาวราศีมีนทุกท่านฉะนั้นจะยิ้มกันทั่วหน้าครับชาวราศีมีนนะครับต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นเหตุและเป็นผลที่ดีแล้วถามชาวราศีมีนท่านใดที่จะขายรถขายบ้านจะซื้อรถซื้อบ้านจะเปลี่ยนรถคันใหม่หรือจะ ไปซื้อคอนโดเพิ่มอีกสักห้องนึงอะไรเงี้ยชาวราศีมีนจะได้อานิสงส์ตรงนั้นนะครับและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูให้ความรักใคร่ให้ความเมตตากับชาวราศีมีนก็จะอเนกอนันต์จะเรียนหนังสือจะทำอะไรนะโอ้ หลังจากดาวยกแล้วมันดีไปหมดนะ สอพูดได้แค่นี้จริงๆนะฮะหลังจากดาวยกแล้วดีไปหมดดาวมันมีกำลังด้วยแล้วก็องศามันดีด้วยนะครับแต่ก็อย่างบอกบอกเนาะเช่นถ้าคุณคุณลูกคุณหลานทั้งหลายนะครับกำลังเรียนหนังสืออยู่กำลังจะอะไรอยู่มันก็ต้องเหน็ดเหนื่อยจะต้องอ่านตำรับตำราข้ามวันข้ามคืนแต่คะแนนที่ออกมาก็คุ้มเหนื่อย ต้องบอกเลยนะฮะอาจจะต้องทำงานอาจจะต้องทำรายงานอาจจะต้องทำการบ้านส่งครูบาอาจารย์โอ้แบบหามรุ่งหามค่ำทำการบ้านเสร็จจะต้องมาเตรียมหนังสือเตรียมตำรับตำราติวสอบพรุ่งนี้อีกอะไรเงี้ย บอกได้เลยยอมเหนื่อยเถอะครับชาวราศีมีนทุกท่านเหนื่อยแล้วคุ้มเหนื่อยแล้วได้ดีเหนื่อยแล้วเจริญก้าวหน้าในชีวิตการที่จะได้ครูบาอาจารย์ที่ดีในปีนี้นะครับซึ่งมันมันเป็นช่วงการย้ายภาคเรียนพอดีนะครับเปิดเทอมใหม่พอดีในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเปิดเทอมใหม่พอดีฉะนั้นหมายความว่าชาวราศีมีนจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี นะครับ ได้ครูที่ปรึกษาที่ดี การเรียนการศึกษาก็จะได้คะแนนที่ดีนะครับหรือท่านใดที่กำลังจะเปลี่ยนงานนะครับหลังเดือนพฤษภาคมเปลี่ยนไปเลยครับ อยากจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนไปเลยครับนะมันจะได้ผลดีกับดวงชะตาได้งานที่ถูกใจได้หัวหน้างานที่ เอ็นดูเราต้องบอกงี้นิดนึงนะไอ้ที่เก่าโอ้ยหัวหน้ามันจิกหัวใช้มันไม่รักเราไม่อะไรเราก็ย้ายงานไปเลยนะฮะจะได้ดิบได้ดีฉะนั้นก็เป็นอานิสงส์ที่ดีกับชาวราศีมีนในทุกมิติ นะครับถ้าถามบอกว่าซวยถึงซวยที่สุดของชาวราศีมีนมันจะมีเรื่องของการทิ่มแทงการยุแยงนะครับหรือการเขาเรียกว่า เลื่อยเก้าอี้บ้างอะไรบ้างเล็กน้อยหรือเป็นในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้น เช่นปัญหาหรืออุปสรรคในหน้าที่การงานอาจจะเกิดขึ้นบ้างอะไรบ้างโดยที่เราคิดไม่ถึงหรืออาจจะเกิดความผิดพลาดบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นนะครับแต่มันไม่ได้เป็นสาระสำคัญหรือมีความร้ายแรงอะไรแก่ดวงชะตาเลยหรือเขาเรียกว่าเป็นช่วงชะตาที่ไม่มีศัตรูคนไหนทำร้ายชาวราศีมีนได้ขอให้โชคดี